ครับมาดูไฟไหม้อย่างที่บอกไปนะฮะว่าอากาศอย่างนี้ระมัดระวังจริงๆเมื่อวานนี้ที่อุตรดิตถ์น่าสงสารคุณยายเขียวอภิยะกับหลานตัวน้อยๆอีกสองคนเด็กหญิงปกาวรินกับเด็กชายจีรชีพ ซึ่งยังเรียนหนังสือ ตัวเล็กๆอยู่เลย คือกลางวันเมื่อวานนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับท่านผู้ชมครับ
มีงานทำบุญทำขวัญให้กับหมออนามัยประจำตำบลค่ะยายกับหลานปรุงอาหารกินข้าวเช้าเสร็จก็จูงมือกันไปเดินร่วมงานกลางหมู่บ้าน
ปรากฏว่าบ้านไฟไหม้
ชาวบ้านวิ่งมาบอกค่ะให้ผู้ใหญ่บ้านประกาศให้ชาวบ้านรีบไปช่วยกันดับไฟที่กำลังไหม้บ้านคุณยายเขียวนะคะคือลมแรงและมีใบแห้งร่วงหล่นเยอะไม่มีใครอยู่บ้านเลยไฟก็เลยลามอย่างรวดเร็วค่ะ
ชาวบ้านอุตส่าห์ใช้ถังสะพายหลังที่ใช้สำหรับฉีดพ่นปุ๋ยมาใส่น้ำฉีดสกัดไม่ให้ไฟลุกลามแปดสิบถังยังเอาไม่อยู่นะฮะ
เอาไม่อยู่ค่ะที่สุดไม่ถึงชั่วโมงบ้านก็วอดอยู่กลางเปลวเพลิงโดยที่ไม่สามารถเอาทรัพย์สินอะไรออกมาได้เลยแม้แต่ชิ้นเดียวนะคะ
มีรายงานว่าเมื่อคืนนี้คุณยายกับหลานทั้งสองคนเนี่ยนอนหนาวอยู่นะฮะที่อุตรดิตถ์
เพื่อนบ้านบ้านใกล้เรือนเคียงเอาผ้าห่มมาให้ห่มประทังความหนาวยามค่ำคืนค่ะ
ดู